สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ วันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญนะ วันศุกร์ที่ สี่ เดือนสิงหาคมนะครับในสำคัญของภาคค่ำมี ตอนทุ่มสามสิบนะครับ มี สอง สกุลเงินมาพร้อมกันนะ สองค่าบนเป็นดอลลาร์แคนาดานะครับ สามค่าล่างเป็น ยู เอส ดี นะครับ โดยลำดับความสำคัญเนี่ยนะครับ เราน่าจะดู ยู เอส ดี ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดู ยู เอส ดี ก่อนนะ อ่า ยู เอส ดี เนี่ยมีตัวเลขสำคัญสำคัญนะครับ ก็ average average hourly earn earn ใช่ไหมครับ earning นะ การจ้างงานต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ อ่า non farm นะครับ non farm employment change อันนี้คือจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับ อีกค่าหนึ่งเป็น unemployed rate ก็เป็นเปอร์เซ็นต์การว่างงานนะครับ วิธีการมองจะต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือผมจะอธิบายนะครับ ตัว non farm นะ non farm เนี่ยนะครับ ตัวเลขคาดการณ์นะครับ สองแสนห้าพัน ตำแหน่งนะครับ ถ้าตัวเลขที่ออกมาตอนทุ่มสามสิบสูงกว่าคาดนะ จะบอกว่าการจ้างงานมากนะครับ จะดีกับเศรษฐกิจ ซึ่งหมายความว่า ยู เอส ดี มันจะมีโอกาสแข็งค่าขึ้นมานะครับ มีโอกาสจะปรับขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันเป็นลักษณะของการจ้างงานน้อยลงนะครับ ฝั่งที่จะลงก็จะเป็น ยู เอส ดี แทนนะ นะครับ อีกค่าหนึ่งนะครับ unemployed นะครับ unemployed rate เปอร์เซ็นต์การว่างงานนะครับ เปอร์เซ็นต์การว่างงานที่มากนะครับ มันจะเป็นลบกับ ยู เอส ดี นะครับ ฉะนั้นค่านี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ว่างงานที่น้อยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวเลขคาดการณ์นะ คาดการณ์อยู่ที่ สามจุดหก นะครับ ถ้าไปตามเงื่อนไขนี้นะครับ ตัวเลขที่ออกมาตอนทุ่มสามสิบน้อยกว่า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะเป็นบวกกับ ยู เอส ดี แต่สลับกันนะครับ ถ้าตัวเลขมันว่างงานมากกว่า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะกลายเป็นลบกับ ยู เอส ดี นะครับ ในกรณีที่ตัวเลขไปในทิศทางเดียวเช่นนะครับ กดดัน ยู เอส ดี ทั้งคู่นะครับ หรือเป็นบวกทั้งคู่เนี่ย อันนี้จะเทรดง่าย แต่ถ้ากรณีที่มันเป็นทั้งบวกทั้งลบเนี่ยนะ อันนี้กราฟมันจะผันผวนนะครับ ทีนี้ลองดูปัจจัยเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามันมี currency ของดอลลาร์แคนาดาประกอบด้วยนะครับ มีสองค่าเหมือนกันนะ อันบนก็เป็น employ นะครับ employment change ก็คือจ้างงานเหมือนกันนะครับ อันล่างก็เป็นเปอร์เซ็นต์การว่างงานนะครับ ก็วิธีการมองก็คล้ายกันนะครับ การว่างงานที่น้อยนะครับ จะดีกับ currency นะ การจ้างงานที่มากจะดีกับ currency นะ currency บนคือดอลลาร์แคนาดา currency ล่างคือ ยู เอส ดี นะครับ แต่ว่าถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับ ยู เอส ดี นะครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับขออภัยในครั้งที่แล้วเนี่ยนะ ครั้งที่แล้วเนี่ย ถ้าเราไปดู detail วันนี้ของดอลลาร์แคนาดานะครับ คลิกเข้าไปดูนะ ครั้งที่แล้วก็คือเดือน July นะครับ วันที่ เจ็ด นะครับ สังเกตว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันสูงกว่าคาดเยอะมาก นะครับ คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แปดร้อย ตำแหน่งนะ แต่จริงๆออกมามันเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตำแหน่ง ซึ่งมันสูงกว่าเดิมมากนะ ตรงนี้แหละ ดอลลาร์แคนาดาจะแข็งมาก นะ เมื่อเราเทียบกับ ถ้าใครเทรดคู่ ยู แคด เนี่ยนะ เราเห็นว่าในในวันนั้นน่ะ นะครับ กราฟของ ยู แคด มันจะดิ่งลงมา เพราะว่าอะไรครับ เพราะดอลลาร์แคนาดามันแข็ง นะครับ แล้วก็ถ้าเราเทรด XAU เนี่ยวันนั้นน่ะ เราเห็นว่า นะครับ เมื่อ ยู เอส ดี มันอ่อนเนี่ย XAU มันก็จะเด้งนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งจริงๆถามว่ามันเกี่ยวโดยตรงไหม มันก็มันแล้วแต่ครั้งนะครับ ถ้าอย่างครั้งที่แล้วเนี่ย อันนี้มีที่สำคัญเพราะว่า ตัวตัวเลขของ ดอลลาร์แคนาดามันแข็งมากๆนะครับ แต่ถ้าตัวเลขมันออกมาไม่มีผลมากสำหรับดอลลาร์แคนาดาเนี่ยนะครับ เราก็ให้โฟกัสตัว นะครับ ตัว ยู เอส ดี เป็นหลักนะครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษานะ ผมผมเจอหลายครั้งเหมือนกันที่ นะครับพอตัวเลขที่มันมีนัยสำคัญมาจากดอลลาร์แคนาดาเนี่ย มันกลายไปกดดันตัว ยู เอส ดี แทนเนาะ นะครับ ทีนี้เราดูกราฟล่าสุดนะ ดูคำถามพวกเราหน่อยนะครับ คำถามพวกเราล่าสุดนะครับ นะครับ ล่าสุด คุณ เจ อาร์ ถามว่าแถว สามสามสามสอง พอสะสมไว้ได้ไหม นะครับ ก็ถ้ามี stop loss พอได้นะ คือถ้าหลุด หนึ่งเก้าสองเจ็ด เรายอมนะ คืออันนี้เราเล่นเศษท่านนะครับ หรือว่าถ้าเราจะรอ เข้าตอนข่าวมันออกก็ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าถือตอนนี้ก็คือถือจนข่าวนะ นะครับ ก็ถ้าถ้ามันเด้งให้นะ เป้าเด้งประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะ แต่ถ้าตัวเลขมันเป็นมันเป็นลบกับ ยู เอส ดี มากๆเลยนะ XAU มันน่าจะไปไกลกว่านั้นนะ นะครับ มันต้องดูตอนตัวเลขเฉลยนะครับ แต่ถ้าถามตอนนี้เราตามเทคนิคเนี่ยก็ราคาประมาณนี้ก็ต้องเป็นหน้าบายนะ นะครับ แล้วก็ นะครับของพุทธนานะครับ ถามว่า มีโอกาสเด้งใช่ไหมเดี๋ยวนะ ของพุทธนาถามตอนบ่ายสี่โมงทองมีโอกาสเด้งใช่ไหมนะครับ ที่ส่งรูปนี้ไปนะ แล้วก็อธิบายให้ฟังว่า อ่า อ่า ถามว่า ถือสถานะราคาไหนใช่ไหมครับ ผมถามว่าถือราคาไหนนะ แล้วก็บอกว่าเฉลี่ย สามสิบหก นะครับ ถ้า สิบเก้านาฬิกานะครับ ยังเหนือยังยืนเหนือ สิบเก้าสามสิบ ยังยืนเหนือ หนึ่งเก้าสองเจ็ด ได้ มีโอกาสเด้งกลับนะครับ ตัวเลข non farm สิบเก้าสามสิบ ต้องต่ำกว่าคาดด้วยนะ นะครับ ถ้าต่ำกว่าคาดเนี่ย นะถ้ามันเป็นต่ำกว่าคาดคือ สองศูนย์ห้า เนี่ย อันนี้มันจะเป็นลบกับ ยู เอส ดี ถ้าต่ำคาดนะ นะครับ ต่ำคาดเนี่ย ยู เอส ดี มันจะอ่อนค่าลงมา นะครับ แล้วก็ XAU มันจะเด้งนะครับ และอีกค่าหนึ่งมันต้องว่างงานมากกว่า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ ฉะนั้นก็ถ้าถืออยู่ก็ลุ้นให้มันตัวเลข ตัวเลขการจ้างงานต่ำกว่าคาดนะ และเลนและก็ลุ้นให้การว่างงานสูงกว่าคาดนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกราฟตอนนี้เลยนะครับ กราฟตอนนี้ผมดูบน Trading View นะครับ ก็ย่อลึกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพใหญ่กันนิดนึงนะครับ ภาพใหญ่คือ การที่เขาลงมาทิศทางลงนี้นะครับ ลงเด้งลงเด้งลงนะนะครับ ถ้ากรณีที่การจะ confirm ว่าจะลงยาวๆเนี่ย มันก็ควรหลุด low ก่อนหน้ามา ซึ่ง low ก่อนหน้าอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าสอง นะครับนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นลักษณะของการ rebound นะครับทำ high ไว้ที่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ แล้วก็ sideway down ซึมลงมานะครับ ถ้าเราเทียบกับ low เนี่ย มันก็ยังมองเป็นย่ออยู่นะนะครับตราบใดถ้าไม่ทำ low เนี่ย ให้ระวังเขาเด้งกลับเหมือนกันนะนะ เพราะว่าในในภาพก่อนหน้านี้มันลงมาใช่ไหม แล้วมันมีการซื้อกลับ ถ้าในกรณีที่เขาย่อลงมาไม่ทำ low ใหม่เนี่ย ให้ระวังแรงซื้อกลับ ฉะนั้นถ้าไม่มีนะจะรอดูข่าวก่อนก็ได้นะนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่กลางกรอบพอดีนะครับ จะขึ้นก็ได้จะลงก็ได้นะครับ ถ้ามันจะขึ้นตัวเลขตอน สิบเก้าสามสิบ เนี่ย มันควรเป็นลบกับ ยู เอส ดี นะนะครับ แต่ถ้ามันเลือกลงเนี่ยนะไอตัวเลขช่วงเดียวกันเนี่ย มันน่าจะเป็นบวกกับ ยู เอส ดี นะครับ key หลักจะอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ผมดูใน time frame daily อยู่นะนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูในภาพรองเนี่ย ต้องต้องซูมดูครับนะต้องซูมดูแบบนี้นะนะครับ ถ้าเราสันนิษฐานว่าก่อนหน้านี้มันเป็นการ sideway up นะ แล้วเขาก็มีย่อ sideway down ลงมาแล้วนะนะครับ ไอ้ที่ sideway down ลงมาวัด Fibo วัดรวบขาดูครับ ใช้ low แล้วก็ high ตีไปขวามือนะ ก็ก็เมื่อวันเมื่อวานเนี่ยนะครับ มันย่อมาแล้วทดสอบประมาณ หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Fibo นะครับ คือในกรณีที่กรณีที่เขาไม่ได้ลง ก็อาจจะแค่ย่อ มันอาจจะลงมาต่อชุดลงมาแถวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าลงมาแถวนี้ก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะว่าเขาจะลงไปเลยไหมนะครับ อาจจะมีเด้งกลับแบบนี้ไงนะครับ ฉะนั้นตัวเลขตัวเลขที่มันมีผลคืนนี้เนี่ยว่ามันจะขึ้นจะลงมาอยู่ตรงตอนทุ่มสามสิบนี่แหละนะครับ เราเซว่าถ้ามันลงมาก็ดูแถวประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ก่อนนะนะครับ ให้ระวังว่าเขาไม่หลุด low แล้วก็ซื้อกลับเนี่ยนะเขาจะเด้งกลับ ถ้าเขาเด้งกลับเนี่ยตัวเลขมันก็จะต้องเป็นบวกกับทองคำนะ หรือเป็นลบกับ ยู เอส ดี นะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ไอ้ที่ ถ้าใครถ้าใคร sell มาแล้วนะต้นทุน sell ดีนะนะครับเอาแบบนี้ก่อนนะถ้าใครต้นทุน sell ดีนะครับเหนือกว่าเหนือหนึ่งเก้าสี่หนึ่งจะถือดูก่อนก็ได้แต่ต้องกันทุนนะ สำหรับคนที่ buy นะครับเมื่อกี้บอกว่า buy นะครับ ถ้า ยังไม่หลุดหนึ่งเก้าสองเจ็ดเนี่ยเราจะถือก่อนก็ได้ นะครับหรือถือดูข่าวนะครับ นะเพราะว่าตอนนี้มันลงมาทดสอบแนว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเหมือนจะเด้งนะครับแล้วก็พยายามยังไม่หลุดนะอาจจะมีแท่งแดงลงมาก็จริงแต่ว่า มันเป็นสัดส่วนที่ มีโอกาสจะยังไม่ลงนะนะครับถ้าเราวัดเทียบตรงนี้ครับ เราเห็น high ใช่ไหม low แล้วก็ high เนี่ยตีมาขวามือเนี่ย นะครับถ้าลึกหน่อยมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละสองเจ็ดเนี่ย นะแถวไฟโบร้อยประมาณสองเจ็ดเนี่ยตรงนี้มันเป็น แนวเขาเรียกว่าอะไรครับแนววัดใจเนาะ จะขึ้นหรือจะลงเนี่ยก็ดูตรงนี้แหละนะครับคือถ้าจะลงเนี่ยมันต้องต่อชุดยาวๆลงมาเลย นะครับแต่ถ้าไม่ลงก็ควรจะกลับตัวจากส่วนประมาณนี้นะ นะครับไม่ควรหลุดสองเจ็ด นะครับเดี๋ยวถ้ามุมมองเปลี่ยนอัปเดตทีนะ นะครับในกรณีที่ เขาจะขึ้นต่อหรือจะลงต่อเนี่ยเดี๋ยววัดภาพใหญ่ดูว่า ถ้าขึ้นต่อมันไปเท่าไหร่นะถ้าลงต่อ มันจะลงเท่าไหร่นะ นะครับเอาเอาเอาขึ้นก่อนนะ นะครับถ้าในกรณีขึ้นเนี่ยไม่ควรหลุด นะครับไม่ควรหลุดหนึ่งศูนย์นะ นะครับถ้าถ้าเขาไม่หลุดหนึ่งศูนย์ เขาจะเด้งกลับไปได้เท่าไหร่นะครับ เราจะวัดจาก low แล้วก็ high นะ แล้วก็ไปวางชุด นะครับสมมุติว่าไม่หลุดหนึ่งศูนย์นะครับ แนวที่จะพอขึ้นได้ก็แถวแถว นะครับเหนือหนึ่งเก้าแปดห้าไปหรือ สองพันสามร้อย นะครับถ้าย่อน้อยกว่านั้นก็จะขึ้นได้ไกลกว่านั้นแต่ถ้าในกรณีที่ลงเลยนะ ถ้าในกรณีลงเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า มันจะลงแบบนี้ฮะ นะครับถ้าในกรณีลงเลยเนี่ยเขาจะไม่หยุดแค่ประมาณสองเจ็ดเขาจะต่อชุดยืดมาทางนี้เลยนะยืดมาทาง หนึ่งพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม นะครับ แล้วก็อาจจะมีเด้งทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเด้งไป ไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งเก้าสี่สอง ได้มันก็จะเป็นเด้งเพื่อจะลงใหม่นะ ถ้าลงใหม่ก็ลงทางนี้หนึ่งเก้าแปดห้าหรือหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะครับมันมันเร็วไปที่จะตอบว่ามันจะลงหรือ หรือจะเด้งกลับนะผมอยากดูตรงนี้ก่อนนะถ้าเราเห็นคืนนี้ชัดๆเดี๋ยวอัปเดตในกลุ่มอีกทีนะ นะครับเพราะว่าตราบใดที่ไม่ได้หลุด ไม่ได้หลุด low ก่อนหน้าตรงนี้นะครับหรือไม่ได้ new high ผ่าน high ก่อนหน้าตรงนี้ เราก็ยังมองว่าเขาอยู่ในกรอบ sideway นะ นะ อ่านะครับตามเทคนิคก็คืออยู่ในกรอบ sideway นะครับและตรงนี้มันเป็นราคากลางกรอบพอดี นะครับไม่มีนะจะรอดูก่อนก็ได้นะครับคนติดนะพิมพ์ไว้ก่อนนะเพราะว่าอย่างน้อยๆอาจจะได้ปรับพอร์ตบางราคานะครับถ้าปรับพอร์ตเสร็จ margin เราเหลือในพอร์ตมากพอเราค่อยหาตำแหน่งเข้าใหม่ยังได้เปรียบนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ